สวัสดีเหล่าสาวกนักล่าปีศาจทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาพบผมมาร์เกอร์อีกเช่นเคยนะครับกับ Devil may cry 2 part ที่ 4 แล้ว เอาล่ะ มาดูซิว่า เราอัพอะไรได้บ้างนะ ปืน ใช้หมื่นอันทั้งนั้นเลยอีบูนี่แอเวอรี่ก่อนฮะของไม่จำเป็น item ก็ยังดีกว่า ไป mission start อันนี้ก็ cutscene เหมือนเป็น ตรงขุดน้ำมัน เอ๊ะ รู้สึกว่าก็ต้องไปทางนู้น อย่าเดินกระตุกสิครับ Dante ตรงนี้ มีปุ่มด้วยอ่ะ กดได้ปะ ไม่มีอะไรไป รู้เลยว่าต้องมีพวกมารผจญเอาไอ้นี่ไม่ยิงอ่ะ เปลี่ยนอาวุธกันอยู่นี่เอานี่ มา กระโดดไปแล้วก็ยิงแบบนี้นี่ <laughs> มาข้างหลังใช่ไหม นี่ นี่ มาครับยิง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  วู้ฮู้ย่ายิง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  ไม่หมด ทิ่มเลย มา ยิงครับยิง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  อย่างนี้ด้วยมา โอ้ยมุมกล้องจ๋า โอ้ตรงนี้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยปั๊บ ทิ่มไปเลยยิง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  ตายไปยังยังไม่ตาย ซับเลยซับซับซับ เฮ้อ เฮ้ยเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเจ้า มาครับมา โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ Devil Trigger คือถ้าเกิดหลอดไม่เต็ม3ก็สามารถใช้ได้เหรอภาคนี้ แต่ภาคหลังนี่เราต้องมีเกจทั้งหมด3อันถึงจะใช้ Devil Trigger ได้ครับภาคหลังมา แต่ภาค2จะ OP หน่อย ไม่ตาย มา ยิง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  โอ้ยเยอะไปไหมเนี่ย มันเยอะแบบไม่หมดไม่สิ้น ฮ่า บิงโก หมดยัง โอเคหมดแล้ว โคตรเยอะเลยตะกี้นี้ เฮ้ยไปทางไหนต่อเนี่ย ไม่ได้ศึกษาทางมาด้วย ตรงนี้เหรอ เอาติดอะไรเนี่ย โอเคก็ต้อง มาตรงนี้ โอ้ยบ้า กว่าจะผ่านได้ไอ้บ้าเดินโคตรนาน โอเคมาตรงนี้ แล้วมีอะไรอ่ะ ถ่ายมา E R R E เลอีเลงแน่นอนผมจำชื่อมันได้ ยิงไปก่อน อ๋อ เป่าร้องเพลงอย่างสบายใจ แต่ตรงนี้มันไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ มาเซ่ มีไอ้พวกมันผจญมาอีกหรือเปล่า ตรงนี้อะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ยโอ้โห เฮ้ยตรงนี้มีโกออฟด้วยเหรอ ไปเก็บก่อน มาแล้วจ้า ไปลงมาตรงนี้ ปึ๊บ ตรงนี้สินะทางไปต่อ โอ้ ซับซับโอ้ไม่โดนไม่โดน ซับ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  ซับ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 โอเค เราต้องไปเอาเดวิดเอ้ยไอ amulet ฮะเครื่องราง ให้ดูสิ ระหว่างทางก็ไปไม่ได้ง่ายๆแล้วมัน เมื่อกี้เห็นเลือดเลือดอะไรอ๋ออันนี้เหรอ โอ้โหมันระเบิดนี่เอง โอเคโอเคเรียนรู้เรียนรู้ มาโอ้ยอย่าเดินกระตุกสิครับ Dante ภาคสองอะเนาะ มา จำได้ว่าไอ้ด่านนี้มันจะมีเหมือนอาวุธใหม่ด้วยเราต้องลองหาดูสักหน่อย โอ้โห ระเบิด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 สิวะ เออ ยิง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  โอเคไป ระเบิดเพียบเลยไปก่อน เลยโว้ย มา เกียร์มอนกัน ตรงนี้มันอะไรเยอะแยะก็ไม่รู้ โอ้ยบ้า ยิง เอาปืนมาล่าปีศาจ ยิง ฮึบ ทิ่มเลยซับซับ อันนี้มันต้องยิงจริง โอเค ตรงนี้ นี่ไงทุกคน เวนเดตต้า ดาบใหญ่ ตรงนี้ โอเคประตูปิด ได้ amulet หรือเครื่องรางเอาไว้เสริมพลัง Devil Trigger แอนิเมชันนี่ก็เหมือนเดิมทุกรอบเลยตอนได้ amulet Magic Stone with the heart of a Virgin Battle God มันเอาไว้เพิ่มอะไรหรือเปล่าเนี่ย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไหนขอเช็คหน่อยสิหน่อยสิ อ๋อ Attack จะเพิ่มตอนเรา Devil Trigger โอเคโอเค โอเคไป โอ้ อึ๊บ โอเคประตูตรงนี้ เอ๊ะทำไมมันลานโล่งแปลกๆ เอ๊ะผมว่า เดี๋ยวก่อนนะ เราไม่ได้เรายังไม่ได้ไปสำรวจข้างบนเลยเดี๋ยวผมขอไปเช็คข้างบนก่อนนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตีไปก่อนใช่ไหมเห็นคนอื่นทำให้ ตีไปก่อนอ่ะเออไปตรงนี้ก่อนอุ้ยไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยไปเฮ้ยช่างมันเลย ยิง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  ไอของไอ amulet ข้างบนเดี๋ยวค่อยไปเช็คอีกทีนึง โอเคหมดละ มากันแล้วมากันแล้ว เรือสีฟ้า ปึ๊บ มา เคลียร์ไวๆ เกลี้ยงเลย โอ้ยมีอีกตัวหนึ่ง ก่อนอื่น ไอเปลี่ยนดาบก่อนฮะเป็นเวเนต้า โอเคเรียบร้อย เชื่ออ๋อตีค่อนข้างช้าแต่ตีหนัก โอ้ยดาบแรงใช้ได้เลยโคตรแรงอะแรงกว่าริเบลเลียนอีก กระโดดมา ซับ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  โอเค นี่มีของอะไรหรือเปล่าขอไปเช็คก่อน โอเคไม่มีอะไร เว็บ Factory Ofield ไอ้พวกมารผจญทั้งหลายเคลียร์ให้หมดเลยโอ้โหเลดออฟเพียบ เข้ามาเลย เฮ้อซับซับซับ เฮ้อเจ้าเจ้าเฮ้อ มา อันนี้ก็ยิงเลยเอ้ยเอ้ยเฮ้อ ฮึบฮึบเฮ้อเจ้าเฮ้ยฮ่าเจ้าเจ้า เฮ้อเจ้า ฮึบฮึบฮึบ ยิง ยิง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  ทิ่มไปซับซับซับ ซับซับ เฮ้ยฮ่าเฮ้ยเจ้าเจ้า เฮ้ยฮ่าเจ้าเฮ้ย มา เฮ้ยทิกเกอร์ยิง เราไปได้หรือเปล่า This cannot be open will moving อ๋อโอเค ต้องเกให้หมด เฮ้ยเจ้า ฮึบฮึบ มาครับ หมดยังเลย โอเคถึงแล้ว ถึงยังเนี่ยโอเคถึงแล้ว ก็จะมีเสียงชี้จิกๆด้วยนะ โอเค นี่ตีได้หรือเปล่าโอเค ต้องขึ้นไปอีกแล้ว โอเคตรงนี้ตีไม่ได้ โอเคขึ้นมาเลย ครับผมโอเค อืม ก็แต่มันไม่มีท่าแบบเยอะเย้ยเหรอ เก็บเลดออฟก่อน อะไรอีกเนี่ย มาสิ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  โอ้โห โอเคครับไปเดี๋ยวต่อเลย ตัวนี้สับได้อันนี้สับได้ไหม ได้เลยโอเคไป อ๋อครับตีนครับผม
ใส่ผ้าคลุม แล้วหันหน้ามา และ
อ้าว ตัดหัวอย่างนี้เหรอ <laughs> อะไรครับเนี่ย โอ้ยตายตายตายโอเค save ก่อน save ก่อน ยังไม่ได้ไปเช็คไอ้นั่นเลยอ่ะไอ้ amulet ข้างบนนั่นน่ะ ก็แต่ผมน่าจะพลาดของไปไม่เป็นไรฮะ น่าจะไปเก็บย้อนหลังได้อยู่ หาครับ Dante อันนี้น่าจะชื่ออาริอัสนะครับ เป็นบอสของภาคนี้
แหมเรามีใครมาล่ะเนี่ย ต้องถามไหมเนี่ย เอาไว้คราวหน้าแล้วกันนะ
<laughs> มีดีดนิ้วด้วย อะไรครับเนี่ยมิโนทอร์เหรอ เป็นครึ่งคนครึ่งวัวเลยฮะเฮ้ยครึ่งคนครึ่งกระทิงดิมิโนทอร์ อืม เฮ้ยดีไซน์ใช้ได้เลยเท่เลย ฟูเรียทอรัส หน้าตามิโนทอร์มากกว่า มาสิ ว้าอุ้ย โอ้ยมีลาวาด้วย สับได้เปล่าสับสับสับไม่ได้ สับเลยสับสับสับหลบหลบไม่ทัน โอเคเก็บ <laughs> เลดออฟบางๆสับเลยสับสับโอ้ยหลบ หลบไม่พ้น โอ้ โอ้โอ้โอ้มา จะได้โชว์ร่างมาจินฟอร์มสักหน่อย เออ เออเจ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 อเออ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ตายเลยเหรอ โอเคโอเคไม่เสี่ยงแล้วไม่เสี่ยงแล้ว ปึ๊บ รัวครับรัวรัวรัว มาสิเอมินูทอ เป็นอาวุธไหน ยิงยิงยิง ยิง ว้าวมาทิ่มเลย เปรี้ย โอ้ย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  อย่าทะลึ่งให้มันมากนักสิ บ้าเฮ้ยกลัวบาทาซะจริง ซัดซัดเฮ้ย กระโดดกระโดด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 เฮ้ย เอามา อ๋อหลบได้ครับ มานะครับเดี๋ยวเลยก็แล้วก็สับไปเลยดีกว่าสับ เฮ้ยเจ้าเจ้าเฮ้ยเจ้าฮึบฮึบ ยอดเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวนะ หน้าตาดูตรงหน้ามันเหมือนไดโนเสาร์ทีเร็กซ์แต่มีเขาเหมือนควาย ก็ว่าทำไมมันมีทอรัดอยู่ข้างหลัง อ้าวกลายเป็นหินเรียบร้อย เฮ้ย ศพห้วนๆอย่างนี้อีกแล้วเหรอ โอเค ถ้าจะจบอย่างนี้ขออีกสักตาหนึ่งแล้วกันนะฮะ มันสั้นไป ตายแล้วจะจบห้วนๆอย่างนี้ไม่ได้นะ mission ที่9โอเค mission start โอเคก็เดินมาตรงนี้
Caution.
รู้สึกว่ามันจะระเบิดต้องรีบแล้วไป วู้ฮู้ แล้วมันสนใจแล้ว ฮ่าเฮ้ยเจ้าเจ้า ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ มาสิมาสิมาสิ มา ไปเลยครับไปเลยไม่ต้องสนใจ เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวไปเลย
Warning.
เข้ามาตรงนี้ แล้วก็ ออกตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ ไปแล้วครับ โอเคขึ้นไปเลย โว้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  มาแล้วจ้า ไอของข้างบนเดี๋ยวผมมาเก็บนอกรอบนะครับผมไม่ต้องห่วง ไป เดี๋ยวครับ Dante โอ้ ฮึบ โอเคปะ มันต้องทำอะไรสักอย่างหรือเปล่า อ๋อโอเค เดี๋ยวพวกนกนี่ก็จะมา โอเค วู้ฮู้ ตีให้โดดตีกันครับจะไปตีนกทำไมเล่า โอ้โหตายตายตาย อืม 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 จะเล็งนกทำไมครับเนี่ยโอ้เจสัส เอาอีกเอาอีก นี่ผมไม่ได้กดเล็งเลยเนี่ยมันเล็งของมันเองอ่ะ อือหือ อ๋อ Dante จ๋า โอเค ต้องเคลียร์ให้หมดก่อนใช่ไหมฮะ โอเคไปได้แล้วได้แล้ว วู้มาแล้ว กระโดดไปกระโดดไป มันก็หลิงอยู่แล้วกว่าไปแล้ว เอ๊ะ โอเคทางเข้าอยู่ตรงนี้ เอ้า จ๊ะ อย่าไปสนใจเลยเลยดีกว่า โอ้ ไปกันเลย เครื่องบิน ซับซับซับไม่เหลือเวลาแล้ว เครื่องบิน ไปสิ หรือว่า นี่ฉันไม่ได้เล็งแกเลยสักนิดเดียว อ๋ออันนี้มันก็จะดูดโอเค เข้ามาตรงนี้ เครื่องบินสั่น โอ้โหโอ้โหโอ้โห มีอะไรอ่ะเฮ้ยนี่มัน missile launcher เยโด ต้องไงเนี่ย โอเคตรงนี้ระเบิดไม่ได้ โอเคตรงนี้หยุดแล้ว แล้วไงต่อเนี่ย อ๋อ ข้างใต้นี่เองเหรอ แล้วเต้ขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อไหร่เนี่ย ปรึ้งไปแล้ว ปริง โอเคจบ mission เรียบร้อย โอเคครับขอบคุณมากนะครับที่มารับชม part นี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกัน part หน้าครับสวัสดีครับเหล่านักล่าปีศาจทั้งหลายบ๊ายบาย